นานแสนนานเมื่อประมาณเจ็ดสิบปีเศษที่ผ่านมาแล้วสมัยนั้นภูมิประเทศเขตภาคอีสานของไทยเรื่อยไปจนถึงฝั่งแม่น้ำโขงยังเป็นป่าเป็นดงที่รกทึบเต็มไปด้วยสิงสาราสัตว์นานาชนิดผู้คนมีอยู่น้อยการคมนาคมถนนหนทางยังไม่เจริญ ปลายเดือนห้าหน้าร้อนพระภิกษุหนุ่มวัยใกล้สามสิบปีรูปหนึ่งชื่อพระภิกษุคูณปริสุทโธชาวอำเภอด่านขุนทดจังหวัดนครราชสีมาซึ่งบวชมาแล้วประมาณ แปดเก้า พรรษาท่านได้ตัดสินใจจะออกเดินธุดงค์กรรมฐานตามรอยพระอริยสงฆ์เจ้าทั้งหลายที่ได้กระทำเป็นแบบอย่างสืบต่อกันมาพระภิกษุคูณปริสุทโธตระเตรียมอัฐบริขารเครื่องใช้พร้อมแล้วก็เข้าไปน้อมกราบพระอุปัชฌายาจารย์แล้วบอกกล่าวขออนุญาตขึ้นว่า หลวงพ่อครับกระผมจะขอลาเดินธุดงค์ ท่านคูณท่านจะไปธุดงค์ที่ไหนจะไปกับใคร หลวงพ่อแดงซึ่งเป็นพระอาจารย์ของท่านถามด้วยความเป็นห่วง กระผมจะไปคนเดียวครับตั้งใจว่าจะข้ามแม่น้ำโขงไปยังฝั่งประเทศลาว โอ้ท่านคูณป่าดงแดนลาวนั้นรกทึบมากนะสิงสาราสัตว์ช้างเสืออันตรายที่ลึกลับก็มีมากท่านไม่กลัวเหรอท่านคูณ ก็กลัวเหมือนกันครับแต่ผมจะไปเพื่อฝึกจิตฝึกใจให้แกล้วกล้าตามรอยครูบาอาจารย์ครับพระภิกษุคูณยืนยันความตั้งใจอันเด็ดเดี่ยวของตนลำดับนั้นหลวงพ่อแดงผู้เป็นพระอาจารย์ได้ฟังก็กล่าวอนุโมทนา สาธุท่านคูณดีแล้วจงไปเถอะเดินธุดงค์จาริกปฏิบัติธรรมท่านบวชมาหลายพรรษาแล้วมีคุณธรรมพอคุ้มครองตัวเองได้แล้วจงไปเถอะแสวงหาโมกขธรรมตามรอยพระพุทธองค์และโปรดเหล่าสาธุชน พระภิกษุหนุ่มคูณก้มกราบนมัสการลาหลวงพ่อแดงผู้เป็นครูบาอาจารย์แบกกลดสะพายบาตรสะพายย่ามหิ้วกาน้ำเดินทางรอนแรมไปค่ำไหนก็หยุดพักปักกลดที่นั่นเช้าขึ้นก็อาศัยอาหารบิณฑบาตจากชาวบ้านพอประทังชีวิตพระภิกษุคูณไปถึงเขตจังหวัดหนองคายพักอยู่ระยะหนึ่งพอหายเหน็ดเหนื่อยแล้วก็ออกเดินทางต่อโดยอาศัยเรือของชาวบ้านที่มีจิตศรัทธาริมฝั่งแม่น้ำโขงข้ามไปยังฝั่งประเทศลาวเมื่อถึงฝั่งลาวแล้วเดินเรื่อยไปจุดหมายแรกของท่านคือภูเขาศักดิ์สิทธิ์อันเป็นถิ่นธรรมของพระธุดงค์ในสมัยนั้นชื่อภูเขาควายอยู่เขตแขวงเวียงจันทร์ภูเขาควายเป็นเทือกเขาสูงสลับซับซ้อนเต็มไปด้วยหมู่แมกไม้ สายน้ำและถิ่นถ้ำ พระภิกษุคูณเดินจาริกไปที่เชิงเขา ชาวบ้านในถิ่นนั้นก็พากันออกมาต้อนรับซักถาม พระคุณเจ้าท่านมาจากเมืองใดและกำลังจะไปไหนหนอ โยมเอ๋ย อาตมามาจากฝั่งประเทศไทย ข้ามแม่น้ำโขงมาเพื่อเดินธุดงค์หาสถานที่ปฏิบัติธรรม นี่ก็ใกล้เข้าพรรษาแล้ว ที่เชิงภูเขาถิ่นนี้พอมีที่อาศัยจำพรรษาบ้างไหม มีอยู่พระคุณเจ้า ภูเขานี้ชื่อภูเขาควาย หลังหมู่บ้านของพวกเฮามีถ้ำอยู่ถ้ำหนึ่ง พักอาศัยอยู่ได้ หมู่เฮาจะพาท่านไป นิมนต์เถิด ชาวบ้านเชิงภูแม้จะยากจะจน ปลูกเรือนด้วยไม้ มุงบังแดดฝนด้วยหญ้าแฝกหญ้าคา แต่งตัวด้วยเสื้อผ้าเก่าๆปอนๆ แต่ก็มากไปด้วยน้ำใจศรัทธา พาพระภิกษุคูณไปยังถิ่นถ้ำแห่งหนึ่ง พวกเขาทำแคร่ให้ท่านเป็นที่พัก ทำราวไม้ให้ท่านเป็นที่ตากผึ่งจีวร หน้าถ้ำ พาไปดูแหล่งน้ำใกล้ๆ แล้วปวารณาว่า พระคุณเจ้า ยามเช้านี้มนไปบิณฑบาตที่หมู่บ้านของพวกเฮานะ บอกปวารณาดังนั้นแล้วก็พากันกลับไป พระภิกษุหนุ่มคูณพำนักอยู่ในถิ่นถ้ำเชิงภูเขาควายแห่งนั้นอย่างโดดเดี่ยว ใกล้ค่ำย่ำสนธยา เสียงนกป่า ลิงค่าง ชะนีไพร ร้องโหยแว่วมาจากทุกทิศทุกทาง พอค่ำมืดตะวันตกดิน เสียงเก้งกวางก็ออกหากินร้องเพรียก บางครั้งก็มีเสียงช้างเสียงเสือคำรามร้องดังแว่วมาตามสายลม พระภิกษุหนุ่มสำรวมจิตมิได้คิดประมาท สวดมนต์ไหว้พระแล้วก็นั่งสมาธิภาวนาเจริญพุทธานุสติว่า พุทโธ พุทโธ สลับกับการเดินจงกรมจนดึกดื่น จึงแผ่เมตตาอุทิศส่วนกุศลให้เหล่ามนุษย์และอมนุษย์ทั้งปวงมิได้มีประมาณว่า ท่านทั้งหลาย อาตมาส่งบุญ อุทิศบุญอันเกิดจากการปฏิบัติภาวนาให้ ขอท่านทั้งหลาย จงอนุโมทนายินดี และมีส่วนในบุญนี้โดยทั่วถึงกัน หมู่ใดที่มีความทุกข์มีความเดือดร้อนอยู่ ก็ขอให้พ้นทุกข์พ้นจากความเดือดร้อนโดยเร็วพลัน ส่วนหมู่ใดมีความสุขมีความเจริญอยู่แล้ว ก็ขอให้จงประสบแต่ความสุขความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปเทอญ กระแสจิตอันเต็มไปด้วยคุณธรรมความเมตตาของพระภิกษุคูณแผ่ไปทั่วแดนดงจนดึกดื่นค่อนคืนท่านจึงพักนอนพอตีสามตีสี่เสียงนกป่าไก่ป่าร้องขานขันท่านก็จะรีบลุกบ้วนปากล้างหน้าสวดมนต์ทำสมาธิภาวนาแผ่เมตตาอุทิศส่วนกุศลอีกจนรุ่งเช้าดวงตะวันทอแสงมองเห็นเส้นทางเดินท่านก็จะครองจีวรเรียบร้อยเป็นปริมณฑลอุ้มบาตรเดินออกจากถ้ำลงไปสู่หมู่บ้านเป็นเนื้อนาบุญอันดีงามให้สาธุชนชาวบ้านหมู่นั้นได้ทำบุญกันชาวบ้านหมู่นั้นแม้จะขัดสนเป็นคนดงคนป่าแต่พวกเขาก็มีจิตศรัทธาไม่หวงแหนข้าวปลาอาหารเขาใส่ข้าวเหนียวนึ่งพริกผักผลไม้ตามแต่จะมีให้ท่านพอได้ฉันไม่อดอยากทุกๆเช้าท่านรับบิณฑบาตแล้วก็ให้ศีลให้พรเขาด้วยอาการอันสงบสำรวมแล้วท่านก็อุ้มบาตรออกจากหมู่บ้านขึ้นไปยังถิ่นถ้ำอันเป็นที่พักฉันแล้วก็มุ่งมั่นปฏิบัติธรรมภาวนาอย่างผาสุกช่วงไปอยู่ใหม่ๆชาวบ้านมักจะถามท่านเสมอด้วยความห่วงใยว่าพระคุณเจ้าท่านอยู่ในถ้ำนั้นไม่พบเห็นสิ่งใดที่น่าหวาดกลัวบ้างหรือ ไม่มีหรอกโยมในถิ่นถ้ำนั้นสงบสงัดสุขสบายไม่มีภัยอันตรายใดๆเสือช้างหมาป่าหมาในได้ยินแต่เสียงร้องแต่พวกมันไม่มารบกวนอาตมาเลย พระภิกษุหนุ่มคูณบอกเหล่าสาธุชน แล้วแล้วพวกภูตผีล่ะพระคุณเจ้าไม่พบไม่เห็นบ้างหรือปกติในถ้ำนั้นพระจะเข้าไปพักอยู่ได้ไม่นานมักพบเห็นสิ่งที่น่ากลัวแล้วก็พากันหนีไปทั้งสิ้น ไม่มีเลยญาติโยมไม่มีอาตมาไม่พบเห็นเดือนหนึ่งแล้วไม่เห็นมีอะไรเลย สาธุพระคุณเจ้าสาธุชาวบ้านหมู่นั้นต่างอัศจรรย์ใจและเพิ่มความเคารพศรัทธาแต่บางคนก็ยังไม่สบายใจพากันมาเตือนท่านอีกว่าพระคุณเจ้าอย่าประมาทนะในถ้ำนั้นมีผีอยู่พวกเฮาในหมู่บ้านนี้รู้กันทุกๆคน พระภิกษุคูณก็บอกสาธุชนเหล่านั้นว่า ญาติโยมทั้งหลายอาตมาเป็นพระธุดงค์ตั้งใจมาบำเพ็ญสมณธรรมมิได้มีจิตเบียดเบียนคงบ่มีภัยอันตรายใดๆดอกอย่าห่วงอาตมาเลย ซึ่งก็เป็นเช่นนั้นจริงๆพระภิกษุคูณสามารถพักอยู่ในถ้ำนั้นได้ตลอดกาลพรรษาสามเดือนไม่มีภัยอันตรายครั้นออกพรรษาแล้วท่านก็อำลาสาธุชนผู้แสนดีหมู่นั้นเดินธุดงค์ต่อไปอีกชาวบ้านหมู่นั้นต่างพากันอาลัยอาวรณ์เสียดายท่านมาก เพราะตลอดสามเดือนได้ทำบุญใส่บาตรให้ท่านเกิดความรักความศรัทธาผูกพันกันไม่อยากให้ท่านจากไป กลับมาอีกนะพระคุณเจ้าคิดฮอดหลายเด้เสียดายท่านเหลือเกิน พระภิกษุหนุ่มคูณผู้เป็นพุทธบุตรอำลาสาธุชนชาวบ้านเชิงภูดอยเขาควายหมู่นั้นแล้วก็เดินธุดงค์จาริกต่อไปอีกจนกระทั่งถึงบริเวณทุ่งไหหินเมืองโพนสวรรค์แขวงเชียงขวางทางตอนเหนือของประเทศลาวท่านไปถึงทุ่งไหหินในเวลาบ่ายใกล้ค่ำทุ่งไหหินแห่งนั้นเป็นดงป่ากว้างขวางมีก้อนหินรูปร่างประหลาดเป็นรูปโอ่งรูปไหน้อยใหญ่ตั้งเรียงรายอยู่โดยทั่วนับร้อยนับพัน มองไปทางไหนก็เห็นแต่ไหหินทั้งนั้นเป็นไหหินโบราณอายุเป็นพันๆปีบางลูกสูงใหญ่น้ำหนักคงหลายตันไม่รู้ว่าเกิดมีขึ้นได้อย่างไรใครมาสร้างใครมาทำไว้แต่สมัยไหนก็ไม่รู้นับเป็นสิ่งที่มหัศจรรย์ไม่มีที่ใดในโลกคืนวันนั้นพระภิกษุหนุ่มคูณนั่งภาวนาอยู่ในมุ้งกลดรอบๆตัวมีแต่แท่งหินประหลาดตั้งเรียงรายเห็นเป็นเงาดำตะคุ่มตะคุ่มท้องฟ้าเบื้องบนพร่างพราวเต็มไปด้วยหมู่ดาวระยิบระยับบรรยากาศเยือกเย็นวังเวงพอประมาณสี่ทุ่มก็บังเกิดเสียงผิดปกติขึ้นเป็นเสียงกระแสลมพายุพัดกระหน่ำมาอย่างรุนแรงจากแนวป่าพัดผ่านโพรงไหหินดังวูวิวจนมุ้งกลดของท่านสะบัดปลิวไปมาครั้งแล้วครั้งเล่าแทบจะหลุดลอยไปแล้วก็มิใช่จะมีเพียงแต่กระแสลมลึกลับเท่านั้นที่พราวพัดแต่ยังมีเสียงลึกลับที่น่าสะพรึงกลัวดังแทรกซ้อนมาเป็นเสียงตะโกนโห่ร้องของผู้คนนับพันนับหมื่นที่กำลังญาตราทัพเคลื่อนขบวนใกล้เข้ามาใกล้เข้ามาแต่มองไม่เห็นตัวมากันทั่วทุกสารทิศแล้วบัดเดี๋ยวเดียวเท่านั้นเสียงลึกลับเหล่านั้นก็กลับกลายเป็นเสียงต่อสู้ฟาดฟันทำสงครามกันอย่างดุเดือดจนแผ่นดินและบรรยากาศรอบด้านสั่นสะท้านสะเทือนแทบถล่มทลายลมก็พัดแรงเสียงการต่อสู้กันก็ดุเดือดดุร้ายเสียงดาบประดาบเสียงปืนเสียงขู่ตะคอกเสียงร้องโอดโอยของคนที่ถูกอาวุธและบาดเจ็บสาหัสดังทั่วบริเวณ พระภิกษุหนุ่มคูณได้ยินแล้วก็กำหนดรู้ด้วยใจของท่านว่าโอ้เสียงที่ได้ยินและกระแสลมที่พัดอื้ออึงอยู่นี้คงจะต้องเกิดจากเหล่าอมนุษย์คือภูตผีทั้งหลายในทุ่งไหหินแห่งนี้บันดาลให้เกิดขึ้นอย่างแน่นอนท่านคิดวิเคราะห์ใคร่ครวญดูแล้วก็คาดเดาว่าพวกมันคงจะมีวัตถุประสงค์สองประการอย่างใดอย่างหนึ่งคือ ประการแรกพวกมันอาจจะไม่พอใจมีความมุ่งร้ายต่อท่านจึงทำเสียงและกระแสลมพัดให้ท่านบังเกิดความสะดุ้งกลัวประการที่สองพวกมันอาจจะกำลังประสบทุกข์ตกอยู่ในห้วงแห่งวิบากกรรมอันทรมานแสนสาหัสจึงได้บันดาลเสียงลึกลับให้ท่านได้ยินได้รู้เพื่อขอความช่วยเหลือขอส่วนบุญส่วนกุศลจากท่านก็อาจเป็นได้คิดดังนั้นแล้วพระภิกษุคูณก็เข้าฌานภาวนาแผ่เมตตาอุทิศบุญไปว่า อิทังสัพพเปตานังโหตุสุขิตาโหตุสัพเพเปตา ขอส่วนบุญของอาตมานี้จงมีแก่เหล่าเปรตทั้งหลายทั้งปวงขอให้เปรตทั้งหลายทั้งปวงจงมีความสุขเถิดอิทังสัพพเวรีนังโหตุสุขิตาโหนตุสัพเพเวรีขอส่วนบุญของอาตมานี้จงมีแก่เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายทั้งปวงขอให้เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายทั้งปวงจงมีความสุขเถิด อิทังสัพพสัตตานังโหตุสุขิตาโหนตุสัพเพสัตตาขอส่วนบุญของอาตมานี้จงมีแก่สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงขอให้สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงจงมีความสุขพ้นจากความทุกข์ทั้งสิ้นเทอญ พระภิกษุหนุ่มคูณอธิษฐานจิตแผ่เมตตาอุทิศบุญไปครู่หนึ่งปรากฏว่ากระแสลมที่พัดอื้ออึงนั้นอ่อนกำลังลงเบาลงเสียงโห่ร้องเสียงต่อสู้ขู่คำรามกันอย่างดุร้ายนั้นได้หายไปกลับกลายเป็นเสียงร้องไห้คร่ำครวญอย่างโศกสลดดังแว่วมาแทนที่พระภิกษุหนุ่มคูณก็แผ่เมตตาอุทิศบุญให้ต่อไปอีกพักใหญ่ต่อมาเสียงลี้ลับที่น่าสยองกลัวนั้นก็เลือนหายไปจนหมดสิ้นไม่ดังมารบกวนโสตประสาทของท่านอีกเลยทั่วแดนป่าในทุ่งไหหินสงบสงัดวังเวงช่ำเย็นมีแต่เสียงรีดริ่งเรไรลองในกรีดปีกร้องบรรเลงเพลงธรรมชาติที่เพราะพริ้งแว่วขึ้นมาแทนดอกไม้ดอกหญ้าที่บานในเวลากลางคืนส่งกลิ่นหอมฟุ้งจรุงใจบรรยากาศที่น่ากลัวหายไปกลายเป็นบรรยากาศที่รื่นรม พระภิกษุคูณปฏิบัติธรรมอยู่ในแดนป่าทุ่งไหหินโปรดเหล่าดวงวิญญาณทุกข์อยู่ระยะหนึ่งแผ่เมตตาจิตอุทิศบุญให้ตามสมควรแล้วท่านก็แบกกลดสะพายบาตรเดินธุดงค์ต่อไป ท่านไปพักจำพรรษาที่นครเวียงจันทร์พรรษาหนึ่งออกพรรษาแล้วก็ธุดงค์จาริกต่อไปอีกไปยังเมืองหลวงพระบางแล้วเดินย้อนกลับลงไปทางใต้จนถึงเมืองเมืองหนึ่งเป็นเมืองเล็กๆตั้งอยู่ในป่าดงภูดอยมีขุนเขาสูงใหญ่สลับซับซ้อนทอดตัวยาวไกลและไปสุดสายตา พระภิกษุคูณผู้มุ่งมั่นในธุดงควัตรเดินแบกกลดสะพายบาตรไปพบถ้ำใหญ่แห่งหนึ่งบนเชิงเขาเป็นสถานถิ่นสงบสงัดวิเวกมีสายน้ำลำธารสายเล็กๆไหลผ่านเป็นถิ่นสัปปายะควรแก่การพำนักปฏิบัติธรรมกรรมฐานท่านจึงแวะเข้าไปพักในถ้ำแห่งนั้นก็ช่างเป็นการบังเอิญเหลือเกินขณะนั้นมีคนหาของป่าเป็นชาวบ้านสามคนเดินผ่านมาคนเหล่านั้นครั้นพอเห็นท่านก็พากันน้อมไหว้ดีอกดีใจพูดไต่ถามว่าสบายดีพระคุณเจ้าท่านมาจากไหนหนอและกำลังจะไปที่ใด อาตมาเดินธุดงค์โยมเอ๋ยมาจากเมืองไทยผ่านภูเขาควายทุ่งไหหินผ่านนครเวียงจันทร์ผ่านหลวงพระบางแล้วมาถึงที่นี่โยมเอ๋ยที่นี่อยู่เขตเมืองอะไร พระภิกษุคูณถามพวกเขาชาวบ้านเหล่านั้นก็ตอบว่า พระคุณเจ้าที่นี่อยู่เขตเมืองผาเลนถ้ำนี้ชื่อถ้ำผาเลนตามจากถ้ำแห่งนี้ลงไปทางตีนภูจะมีหมู่บ้านเล็กๆอยู่หมู่หนึ่งพวกเฮาเป็นคนในหมู่บ้านนั้นตอนเช้าทุกๆวันขอนิมนต์ลงไปบิณฑบาตพวกเฮาจะไปบอกคนในหมู่บ้านให้รู้และจะเตรียมอาหารไว้ใส่บาตรให้ท่านพวกเฮาดีใจเหลือเกินที่ท่านมานิมนต์พักอยู่นานๆนะพวกเฮาอยากจะทำบุญนานเหลือเกินแล้วที่หมู่บ้านของพวกเฮาไม่มีพระมาโปรดเลย เจริญพรโยมอาตมาจะลงไปขอบคุณโยมทั้งสามขอให้มีความสุขความเจริญ พระภิกษุคูณให้พรชาวบ้านผาเลนสามคนยกมือน้อมไหว้แล้วก็ขนของป่าที่หามาได้เดินลงภูเขาไป คืนนั้นพระภิกษุคูณพำนักอยู่ในถ้ำผาเลนด้วยความสงบสุขบรรยากาศในถิ่นถ้ำสงบสงัดควรแก่การปฏิบัติกรรมฐานเป็นอย่างยิ่งท่านสวดมนต์ไหว้พระแล้วเจริญภาวนาจิตใจเกิดความปิติสุขมากเอิบอิ่มด้วยสมาธิธรรม นัตถิสันติปรังสุขัง สุขอื่นยิ่งกว่าความสงบไม่มีพระภิกษุหนุ่มคูณปริสุทโธรู้แจ้งเห็นจริงตามคำสอนของพระพุทธองค์รุ่งเช้าวันต่อมาหมอกหนาสีขาวลอยตัวลงมาปกคลุมไปทั่วพระภิกษุหนุ่มคูณอุ้มบาตรเดินฝ่าสายหมอกหม่นไปตามเส้นทางป่าเส้นเล็กๆที่รกเรื้อพอเห็นได้ลางๆเพราะไม่ค่อยมีคนเดินพักใหญ่ต่อมาท่านไปถึงทางสองแพร่งทางหนึ่งแยกไปทางขวาส่วนอีกทางหนึ่งแยกไปทางซ้ายท่านไม่แน่ใจว่าหมู่บ้านผาเลนแยกไปทางใดจึงตัดสินใจแยกไปทางซ้ายซึ่งมีสายหมอกหม่นปกคลุมอยู่ทั่วครู่หนึ่งต่อมาได้ไปถึงหมู่บ้านประหลาด มีกำแพงอิฐกำแพงปูนเก่าโบราณปรักหักพังตั้งเรียงรายอยู่ตลอดสองข้างทางมองเห็นตะคุ่มตะคุ่มสลับกับต้นไม้น้อยใหญ่บรรยากาศสงบสงัดเสียงไก่เสียงสุนัขไม่มีเลยพระภิกษุคูณเดินอุ้มบาตรไปก็รู้สึกแปลกใจพลางคิดว่า เอหมู่บ้านนี้เป็นอย่างไรหนอคล้ายเมืองร้างวังเวงไม่เห็นมีผู้คนอยู่เลยหรือว่าเราจะมาผิดทางแต่ทันใดนั้นพลันสายตาของท่านก็เหลือบแลไปเห็นผู้คนจำนวนมากยืนสงบนิ่งเป็นแถวเป็นแนวอยู่ท่ามกลางสายหมอกมนผู้คนเหล่านั้นทุกๆคนล้วนถือขันข้าวและกับข้าวรอคอยใส่บาตรอยู่พระภิกษุคูณจึงเดินอุ้มบาตรเข้าไปเปิดฝาบาตรออกรับภัตตาหารขณะรับก็ทอดสายตาลงต่ำด้วยความสำรวมอินทรีย์สาธุชนในม่านหมอกเหล่านั้นใส่บาตรแล้วก็พากันน้อมไหว้ยืนนิ่งไม่พูดไม่คุยกันต่างสงบเสงี่ยมเหมือนกันทั้งหมดทั้งสิ้นเป็นภาพที่น่าประหลาดใจในพฤติกรรมของพวกเขาแต่พระภิกษุคูณก็มิได้เฉลียวใจรับภัตตาหารแล้วก็อุ้มบาตรเดินกลับถ้ำ พระภิกษุคูณไปบิณฑบาตโดยเดินแยกไปทางซ้ายอยู่เช่นนั้นเป็นเวลาสี่วันและทุกๆวันก็ประหลาดมากมีหมอกลงปกคลุมจนหม่นมัวแต่คนในหมู่บ้านนั้นก็ดีพากันออกมายืนคอยอยู่ที่เดิมใส่บาตรให้ท่านเป็นประจำตลอดทั้งสี่วันทำให้ท่านไม่ขาดแคลนภัตตาหาร วันที่สี่ตอนสายๆใกล้เพลหมอกหนาหายไปหมดแล้วก็มีผู้ชายชาวบ้านสามคนเดินเข้ามาร้องเรียกหาท่านอยู่หน้าถ้ำ พระคุณเจ้าพระคุณเจ้ายังอยู่บ่พระคุณเจ้าพวกเฮามาหา พระภิกษุคูณได้ยินเสียงก็ค่อยๆเดินออกมาพอเห็นกันก็จำได้ว่าพวกเขาสามคนนั้นเป็นคนบ้านผาเลนที่พบกันเมื่อสี่วันก่อนและนิมนต์ให้ท่านไปบิณฑบาตในตอนเช้าทุกๆวัน เจริญพรคุณโยมท่านทักทายพวกเขา โอ้พระคุณเจ้าท่านยังอยู่หรือพวกเฮาคิดว่าท่านไปที่อื่นซะแล้วไม่เห็นท่านลงไปบิณฑบาตเลยพวกเฮาและชาวบ้านรอคอยอยู่ทุกวันพวกเขาถามอย่างห่วงใย โยมทั้งหลายอาตมาไปนะสี่วันที่ผ่านมาไปบิณฑบาตทุกวันพระภิกษุหนุ่มคูณบอกพระคุณเจ้าท่านไปบิณฑบาตทุกวันเหรอ ใช่อาตมาไปทุกวัน เอ๊ะพระคุณเจ้าไปหมู่บ้านไหน โยมผู้ชายคนหนึ่งในกลุ่มนั้นแสดงความประหลาดใจ ก็หมู่บ้านที่แยกไปทางซ้ายเป็นหมู่บ้านที่มีกำแพงเก่ามีเจดีย์ปรักหักพังนั่นแหละทำไมหรือโยม สิ้นคำบอกของท่านผู้ชายชาวบ้านทั้งสามก็พากันอุทานขึ้นทันทีด้วยความตกใจว่าพระคุณเจ้าท่านไปบิณฑบาตกับพวกผีในเมืองร้างนั่นซะแล้วที่ท่านไปนั่นไม่ใช่หมู่บ้านของพวกเฮาหมู่บ้านของพวกเฮาต้องแยกไปทางขวาไม่ใช่ไปทางซ้ายทางซ้ายเป็นเมืองร้างเมืองโบราณพวกเฮารู้จักกันดีมีแต่พวกภูตผีไม่มีผู้คน พรุ่งนี้เช้านิมนต์ท่านเดินแยกไปทางขวานะพวกเฮาจะคอยอย่าไปทางซ้ายอีกล่ะ พระภิกษุหนุ่มก็รับนิมนต์โดยตอบว่า สาธุโยมทั้งหลายอาตมาจะไป รุ่งเช้าวันต่อมาพระภิกษุคูณก็อุ้มบาตรออกจากถ้ำเดินไปจนถึงทางแยกสองแพร่งท่านอยากจะพิสูจน์ความสงสัยตามคำบอกของชาวบ้านจึงเดินฝ่าสายหมอกเลี้ยวไปทางซ้ายอีกหนพอไปถึงคราวนี้ท่านไม่เห็นมีผู้คนมายืนคอยอยู่เลยแม้แต่คนเดียวทุกแห่งมีแต่ซากอิฐกำแพงเก่าเมืองโบราณมองไปรอบๆทุกทิศไม่เห็นมีบ้านมีเรือนสักหลังเลยมีแต่ซากเมืองร้างอายุนับพันปีปรักหักพังเงียบสงัดวิเวกวังเวง พระภิกษุหนุ่มคูณยืนอุ้มบาตรสำรวมจิตแล้วเอ่ยขึ้นณที่นั้นว่า ท่านทั้งหลายอาตมาขอขอบใจที่สี่วันผ่านมาท่านได้มีเมตตามีศรัทธาใส่บาตรให้อาตมาขออนุโมทนาในบุญของพวกท่านขอให้พวกท่านที่อยู่ในเมืองร้างแห่งนี้จงประสบแต่ความสุขความเจริญบุญกุศลใดที่อาตมาบำเพ็ญมาดีแล้วอาตมาขออุทิศให้ปวงท่านขอให้พวกท่านจงอนุโมทนาเถิดบอกกล่าวขอบคุณขอบใจและอุทิศบุญให้พวกภูตผีเมืองร้างลี้ลับเหล่านั้นแล้วท่านก็อุ้มบาตรเดินย้อนกลับไปทางขวาพักใหญ่ต่อมาก็ถึงหมู่บ้านผาเลนชาวบ้านดีอกดีใจใส่บาตรให้ท่านจนเต็มบาตรอุปถากอุปถัมภ์ท่านเป็นอย่างดีด้วยความเคารพศรัทธาพระภิกษุคูณปริสุทโธพักปฏิบัติธรรมอยู่ในถ้ำผาเลนเขตเมืองผาเลนแห่งนั้นเป็นเวลานานนับเดือนบารมีธรรมของท่านเป็นที่เคารพศรัทธาของหมู่ชาวบ้านผาเลนและหมู่ภูตผีในเขตเมืองร้างกลางดงแห่งนั้นมากวันสุดท้ายก่อนที่ท่านจะจากมาท่านก็ไม่ลืมที่จะแวะเข้าไปอำลาพวกเขาณถิ่นเมืองร้างแห่งนั้นท่านเดินไปยืนสงบนิ่งพูดบอกพวกเขาขึ้นอีกว่าท่านทั้งหลายเอ่ยที่สถิตอยู่ณเมืองร้างโบราณกลางดงแห่งนี้อาตมาขอลาแล้วจะเดินธุดงค์ต่อไปขอให้ท่านทั้งหลายจงมีความสุขความเจริญเถิดอาตมาขออำลา สิ้นคำพูดของท่านพลันหมู่แมกไม้ในป่าเขตเมืองร้างโบราณพันปีแห่งนั้นก็โบกสะบัดกิ่งใบดังสู้ซ่าสู้ซ่าไปทั่วบริเวณราวกับจะเป็นสัญญาณตอบรับรู้ถึงคำอำลาของท่านด้วยความรักความอาลัยแล้วพระภิกษุหนุ่มคูณผู้เดินธุดงค์อย่างโดดเดี่ยวก็ก้าวเดินออกจากเมืองร้างไปอำลาสาธุชนในหมู่บ้านผาเลนชาวบ้านต่างเสียดายอาลัยเดินตามมาส่งท่านจนถึงปากทางและพูดว่า เสียดายแด้เสียดายแด้พระคุณเจ้าเอ๋ย พระภิกษุหนุ่มคูณปริสุทโธก็ตัดใจสั่งสอนพวกเขาว่า ญาติโยมทั้งหลายมีพบแล้วก็ต้องมีจากนี้เป็นสัจธรรมอย่าเสียใจเลยลาก่อนขอให้พวกโยมจงมีแต่ความสุขทุกวันคืนบอกชาวบ้านเหล่านั้นแล้วท่านก็แบกกลดสะพายบาตรเดินจากมาท่ามกลางความรักความอาลัยของเหล่าสาธุชน สุปฏิปันโนภควโต สาวกสังโฆพระสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าปฏิบัติดีแล้วสังฆังนะมามิ ข้าพเจ้าขอนอบน้อมพระสงฆ์ สาธุขอน้อมนมัสการหลวงพ่อคูณปริสุทโธ สาธุสาธุ สา ธุ